จะคำถามทุกคำถามเนี่ยยินดีที่จะให้ความรู้ทั้งหมดไม่ปิดบัง ถือว่าวิชาการหรือความรู้ด้านฮวงจุ้ยเนี่ยก็ถือว่าเป็นวิทยาทานไป ตอนนี้ว่า บางครั้งเนี่ย มันก็ สุดวิสัย สุดวิสัยหลายๆเรื่องหลายๆราวเนี่ยอยากจะตอบแต่ก็สุดวิสัย ก็อยากจะให้ท่านคิดให้ เข้าใจนิดหนึ่งว่าคนที่นั่งทำรายการตรงนี้นะครับไม่มีตาทิพย์นะครับ การที่จะจินตนาการคำถามแต่ละคำถามให้เข้าใจเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายๆเพราะฉะนั้นท่านสงสัยตรงไหนท่านถามตรงประเด็นเป็นจุดๆเลยนะครับอย่าเหวี่ยงแหถามนะครับไม่งั้นจะตอบยาก สายต่อไปนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์
ครับจากที่ไหนครับ
ผมสุเจตจากเชียงรายครับ
เขาบอกว่ายังขาดคุณสุเจตนี่ฮะ
อาจารย์ผมจะถามเป็นความรู้หน่อยฮะ
ครับผม
สีของธาตุนะ
ครับ
สีน้ำเงินเนี่ย มันจะเป็นรายได้ใหม่ใช่ไหมครับ
ก็ธาตุน้ำเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นรายได้ใหม่ๆ
ถ้าสีทองนี่เป็นทรัพย์สมบัติที่เก็บเอาไว้ใช่ไหมครับ
ใช่ถูกต้องแล้วครับ
แล้วถ้าเป็นธาตุไม้สีเขียวเนี่ยมันจะ หมายความว่ายังไงฮะ
ธาตุไม้เนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับตรงนั้นเนี่ยนะครับ
มัน
ถ้าเกิดว่าเราจะพูดถึงทรัพย์สินจะพูดถึงเงินทองรายได้เนี่ย ถ้าพูดถึงสิ่งที่เราหาเงินหาทองจะต้องเน้นธาตุน้ำเสมอ แต่ถ้าหากกรณีว่าสิ่งที่เราหามาได้แล้วก็เก็บไว้เป็นระยะเวลาหนึ่งที่แปลงรูปเป็นทรัพย์สมบัติแล้วนะครับ
ธาตุน้ำนี่นะฮะ ครับ
แบบนั้นก็จะกลายเป็นธาตุทองไปแต่ถ้ากรณีธาตุไม้เนี่ยไม่ได้อยู่ในหมวดนี้นะครับ
อ๋อ มันไม่อยู่ในหมวดนี้
ครับผม
ทั้งธาตุไม้ธาตุดินจะไม่อยู่ในหมวดนี้เลยไหมครับ
ครับผมไม่เกี่ยวกันครับ
อ๋อผมพอเข้าใจแล้วฮะ
แต่ว่าในบ้านทุกๆบ้านเนี่ยเขาบอกว่าธาตุดินเนี่ยเป็นธาตุที่สำคัญเพราะบ้านไหนไม่มีธาตุดินบ้านนั้นจะขาดความมั่นคง
คือธาตุดินนี่เป็นประธาน
ไม่ใช่เป็นประธาน คือในบ้านหลังหนึ่งเนี่ยคือจะต้องมีธาตุดินเป็นส่วนหนึ่งของธาตุที่เป็นส่วนรวมนะครับ
ครับครับ
เพราะฉะนั้นท่านสังเกตดูแล้วเราไปหมู่บ้านไหนไปบ้านไหนถ้าเขามีธาตุดินอยู่นะครับจะสังเกตบ้านนั้นการเงินมักจะมั่นคง
ครับครับ
มีคำถามอื่นไหมครับ
ครับอาจารย์นะผมถามแค่นี้แล้วครับเอาเป็นความรู้
เอาเท่านี้
ครับ
ว่าหลังเตรียมไว้เยอะๆหน่อย
ครับครับ
อุตส่าห์โทรศัพท์เข้ามาละ
ครับ
นะครับก็
ขอให้อาจารย์สุขภาพ
ครับผมก็ขอบคุณมากนะครับ
ดีแล้วก็หายไวๆนะครับ
ครับ
ครับครับ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ครับครับขอบคุณอาจารย์มากครับ
ก็ วันหนึ่งก็เป็นโน่นวันหนึ่งก็เป็นนี่ผมช่วงนี้นะครับคือบางทีจังหวะของโชคชะตาคนเนี่ยบางทีบางช่วงบางตอนมันก็เกิดเรื่องแบบนี้แหละ ก็ รู้สึกเบื่อหน่ายตัวเองเหมือนกันเนี่ยนะครับว่าเวลาขาเจ็บเนี่ยเดินเหินเนี่ยมันปวดไปหมดอยากจะไปดูอยากจะไปทำงานให้มันเสร็จไปนะครับแล้วเดี๋ยวก็จะมีรายใหม่โทรศัพท์ติดต่อเข้ามาแทบจะทุกวันเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นปัญหาถ้าเกิดไม่รีบดูไปเดี๋ยวก็จะค้างไว้ตอนหลังนะครับ ก็สำหรับท่านที่โทรศัพท์เข้ามาก็อยากให้เตรียมคำถามไว้นิดนึงนะครับสายต่อไปนะครับสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับอาจารย์
ครับจาก
เมื่อกี้ลืมแนะนำอาจารย์ไปนิดนึงนะครับ
ครับ
ที่เกี่ยวกับอาจารย์เจ็บเข่าหัวเข่าครับผมก็แนะนำให้อาจารย์เอาใบพับพลึงมาลนไฟแล้วประคบอะครับมันจะหายได้ไวครับ
ครับผม แล้วผมอยู่กรุงเทพผมจะไปหาใบพลับพลึงที่ไหนครับ
อ๋ออาจารย์บ้านอาจารย์ไม่มีใช่ไหมครับ
ไม่รู้จะไปเอาที่ไหนในกรุงเทพหายาก นะ
แล้วครับผมโอ้น่าเสียดายมากครับ
ผมก็คิดถึงใบพลับพลึงเหมือนกันเนี่ยนะครับก็คิดถึงแบบก็ตอนที่ยังเด็กอยู่เนี่ยตอนนั้นในกรุงเทพจะเป็นพื้นที่ที่จะเป็นไร่สวนเยอะนะครับ เรื่องใบพลับพลึงเนี่ยก็หาง่ายเดี๋ยวนี้หายากไม่รู้จะไปหาตรงไหน ก็
โอ้
ปวดมาเนี่ย 4-5 วันแล้วเนี่ยทรมานเหลือเกิน
ครับผม
ก็ผมเดินเมื่อไหร่ก็ปวดเมื่อนั้นนะครับก็ขอบคุณคุณอาศิลามากส่งมาทางเครื่องบินเลยดีไหม
น่าเสีย ครับผม อะไรนะครับ
ส่งมาทางเครื่องบินเลย <laughs> คุยเล่นนะครับก็ขอบคุณมากนะครับ
ก็คงวันที่ 27นะครับอาจารย์ผมก็เดินทางลงไปแล้วครับ
โอ้ทรมานทรมาน ว่าเวลาเราก้าวขาทีเนี่ย หัวเข่ามันก็รับน้ำหนักเยอะนะครับน้ำหนักตอนนี้ก็ประมาณเกือบ80เนี่ยนี่ขนาดลดมาแล้วนะเนี่ยไม่งั้นก็81
ครับ
82ด้วย
เพราะว่าช่วยลดการอักเสบทางด้านเส้นเอ็นกับกระดูกได้ดีมากครับ
ก็ผมก็พอจะรู้ข้อมูลมาแต่มันไม่รู้จะไปหาที่ไหนนะครับ
อ๋อ ครับผมครับรบกวนแค่นี้ครับผม
นะครับขอบ ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ก็ผมก็ตอนจำได้ตอนช่วงเด็กๆนะแล้วเกิดอุบัติเหตุนะครับ ก็เดินไม่ได้ประมาณ2 เดือนเนี่ย ก็ทางคุณแม่ผมนะครับก็เอาใบพับพลึงเนี่ย มาทำการ อุ่นไฟแล้วก็ห่อ ปรากฏว่ามันก็หายได้นะครับ ตอนนี้ว่าในกรุงเทพเนี่ย กับต่างจังหวัดเนี่ยบางเรื่องบางราวเนี่ยแม้รู้มันก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็คิดอยู่จะอยากได้ใบพลับพลึงแต่ไม่รู้จะทำไงที่สุดแล้วก็ต้องไป ใช้พวกเกี่ยวกับ ยาแผนปัจจุบัน ก็คิดว่ายังไงแล้วก็ พอจะรักษาได้ทางหนึ่งนะครับ ตอนนี้ในกรณีที่ เรื่องฮวงจุ้ยเนี่ยหลายครั้งหลายหนเนี่ยนะครับเวลาท่านโทรศัพท์มาเนี่ย ผมก็อยากให้ท่านเนี่ยนะครับได้ประโยชน์เยอะๆถ้าท่านจะได้ประโยชน์มากๆในเรื่องฮวงจุ้ยเนี่ยท่านก็ต้องเตรียมคำถามให้ดีนะครับท่านถึงจะได้ประโยชน์จริงๆสายต่อไปนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับจากที่ไหนครับ
จากอุทัยธานีค่ะ
ครับสอบถามเลยครับ
ค่ะข้อที่หนึ่งค่ะ ดิฉันมีพื้นที่อยู่ที่นครสวรรค์ค่ะเป็นพื้นที่ที่ติดกับแม่น้ำค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะอยากจะปลูกบ้านแล้วก็หันหน้าไปทางแม่น้ำอาจจะดีไหมคะ
ก็หันได้นี่ครับไม่เป็นไร
ไปทางตะวันออกก็ได้ใช่ไหมคะ
อ๋อได้ครับไม่เป็นไร
อ๋อค่ะขอบคุณค่ะถามข้อเดียวค่ะ
ครับผม ก็ นึกว่าจะถาม3ข้อเพราะว่าเริ่มต้นจากคำว่าคำถามข้อที่1ตอนนี้ว่าถ้ามีเริ่มต้นคำว่าคำถามข้อที่1มันก็น่าจะมีคำถามข้อที่2นะครับ คือเรื่องของ หน้าบ้านเนี่ยระหว่างหน้าบ้านเนี่ยหันไปทาง ทิศตะวันออกแล้วมีน้ำเนี่ย กับหน้าบ้านเนี่ยหันไปทางทิศตะวันตกแล้วมีน้ำเนี่ยหน้าบ้านหันไปทางทิศตะวันตกแล้วมีน้ำเนี่ยจะดีกว่านะครับตอนนี้บางคนเนี่ยก็มีความเชื่ออีกแบบหนึ่งนะครับว่าถ้าลองหน้าบ้านหันตะวันตกเนี่ยก็กลัวนะครับว่า ตกอะไรอยู่หน้าบ้านจริงๆตกมันจะอยู่หน้าบ้านจะอยู่หลังบ้านจะอยู่ข้างบ้านมันก็ตกอยู่ดีเพราะฉะนั้นอย่าไปกลัวคำว่าทิศตะวันตกนะครับคือบ้านเราเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ยังไงมันก็มีทุกทิศแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่สามารถจะหนีมันได้มันก็เพียงแต่ศัพท์นะครับเป็นคำศัพท์เป็นคำบ่งบอกถึงลักษณะของการที่พระอาทิตย์มีการเดินทางจากทิศหนึ่งไปอีกทิศหนึ่งเท่านั้นเองสายต่อไปนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับจากสุรินทร์ครับผมครับ
ครับ ครับ ครับสอบถามเลยครับ
อาจารย์ครับขอถามเป็นความรู้ฮะอาจารย์ฮะ สีกระเบื้องนะฮะน้ำตาลเข้มนะครับเป็นธาตุอะไรครับครับ
น้ำตาลเข้มมันก็ต้องดูว่าออกแดงๆถ้าออกแดงๆก็เป็นธาตุไฟ
ออกดำนะครับอาจารย์
ถ้าออกดำๆก็เป็นธาตุน้ำ
อ๋อเป็นธาตุน้ำนะครับผมครับ เจ้าของบ้านเป็น ปีมะเมียครับอาจารย์
ครับ
จะแก้อย่างไรครับผมครับ
จะแก้อะไรครับคุณจะให้ผมแก้อะไร
แก้ คือ เป็น หลังคาเนี่ยเป็นธาตุน้ำแล้วเจ้าของบ้านเนี่ยเป็นธาตุไฟ
คุณก็ทาหลังคาให้เป็นสีแดงก็ได้เนี่ย หรือจะทาสีเขียวก็ได้ก็แล้วแต่คุณ
ทาหลังคา ถ้าเราทามันเป็นสีน้ำตาลแล้วทาเชิงชายเป็น สีเขียวได้ไหมครับผมครับ
ก็ ถ้าดีที่สุดคุณทาทั้งหลังคาดีกว่า
อ๋อครับผมครับ
นะครับ ทาหลังคาดีกว่า
ครับเรียนถามอาจารย์แค่นี้ครับผมครับผมครับ
โอเคนะครับ
ครับครับ
ก็ ถ้าเราเป็นไฟนะครับก็อย่ามีน้ำอยู่บนหัวเราอย่ามีน้ำคุมเรา ก็ไปดูฮวงจุ้ยมาหลายหลายที่นะครับที่มีธาตุแบบทำลายกันเนี่ย หลายที่เนี่ย เกิดเรื่องที่ รุนแรงร้ายแรงเกี่ยวกับความเป็นความตายเลยก็เจอมาเยอะมากนะครับ ตอนนี้นะครับในบ้านหลังหนึ่งเนี่ย กรณี ที่บางครั้งเนี่ย มันเขาเรียกว่าสภาพเนี่ยบางทีมันจำเป็นอย่างเช่นในบ้านเนี่ยมันมีคนมากมายเหลือเกิน บางทีมันจะให้ไปถูกโฉลกกับคนทุกๆคนเนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างยาก แต่ถ้าหากว่าเราเลือกได้เราก็จะเลือกให้เป็นมงคลกับคนส่วนใหญ่แล้วก็มีผลน้อยกับคนส่วนน้อยนะครับเราก็ต้องเลือกวิธีนี้ มันเป็นเรื่องที่ยากที่บ้านหลังหนึ่งจะมีคนแค่คนเดียวหรือมีหลายๆคนที่เกิดธาตุเดียวกันเนี่ยมันเป็นเรื่องค่อนข้างยากนะครับสายต่อไปนะครับสวัสดีครับ ก็ยังไม่มีสายเข้ามา ก็ บางทีเนี่ยนะครับว่า เรื่องของ การแก้ไขฮวงจุ้ยเนี่ย หลายท่านเนี่ยอย่างเช่นที่ผมไปที่บางพลีเนี่ย ท่านแก้ไขฮวงจุ้ยเนี่ยท่านก็นำเจ้าบ้านเนี่ยก็อย่างคุณธเนศเนี่ยก็มีภรรยา แล้วก็มีลูกเนี่ยที่อยู่ที่บ้านเนี่ยนะครับอีก2คนแล้วก็ยังมีคุณพ่ออีกคนหนึ่งก็ทั้งหมดอยู่มีอยู่5ชีวิตอันนี้ยังไม่พูดถึง บริวารที่อยู่อาศัยนะครับตอนนี้หลักๆเอา5ชีวิตเนี่ยแต่ว่าการที่แก้ไขฮวงจุ้ยนำผู้นำท่านเดียวเนี่ยมาแก้ไขเนี่ย แล้วก็เมื่อใดก็ตามที่ผู้นำคนนี้ดีไปแล้วก็มาฉุดมาดึงคนอื่นให้ดีตามไปเนี่ย ท่านลองใช้วิจารณญาณในการคิดเนี่ยนะครับว่าสิ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่ควรหรือถูกต้องไหม คือเรื่องของฮวงจุ้ยเนี่ยเมื่อคนคนหนึ่งดีเนี่ย ในสิ่งที่เราแก้เพื่อให้บุคคลคนหนึ่งดีบางครั้งกลับกลายเป็นไปทำลายบุคคลบางคนที่อยู่ในบ้านเดียวกันหรือสมาชิกที่อยู่ในบ้านเดียวกันเนี่ยตอนนี้เวลาเราแก้ไขฮวงจุ้ยเนี่ยเราควรจะดูว่าสมาชิกที่อยู่ในบ้านเนี่ยทุกๆคนเนี่ยควรจะมีผลหรือได้รับ อานิสงส์จากการแก้ไขฮวงจุ้ยเนี่ยให้อยู่ในทางดีขึ้นทุกๆคนเราต้องวางแผนการแก้ไขฮวงจุ้ยแบบนี้ไม่ใช่บอกว่าแก้ไขให้คนหนึ่งดีและอาจจะฉุดคนอื่นดีขึ้นหรือ กลับกลายเป็นว่าแทนที่จะฉุดคนอื่นดีขึ้นกลับกลายเป็นทำลายคนอื่นให้แย่ขึ้นก็ได้เพราะฉะนั้นท่านสังเกตดูบางบ้านเนี่ยแก้ไขฮวงจุ้ยเนี่ยบางทีบางคนดีบางคนแย่บางคนอะไรปะปนกันเนี่ยก็เจอเยอะแยะเพราะฉะนั้นท่านก็ต้องไปคิดเอาเองนะครับสายต่อไปนะครับสวัสดีครับ
ฮัลโหล
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะอยากสอบถามนิดนึงค่ะ อยากทราบว่าที่บ้านสามีเป็นธาตุไม้ส่วนเราเป็นธาตุไฟ และหน้าบ้านนี่จะมีรับน้ำพุได้ไหมคะ
มีน้ำพุได้ไหม
ค่ะ
มีได้ครับไม่เป็นไร
ฝั่งเดียวหรือสองฝั่งคะ
คุณจะไว้อะไรสองฝั่งน้ำเนี่ยเขาไว้ฝั่งเดียวนะครับเขาไม่ไว้สองฝั่งกันคุณจะเอาน้ำพุอะไรทั้งสองฝั่ง
เป็นคู่ อ๋อคิดว่าจะเป็นคู่ได้ไม่ได้ใช่ไหมคะ
ไม่ได้ครับ
แล้ววางไว้ฝั่งไหนคะ
ฝั่งขวามือครับ
หันหน้า
หันหน้าเข้า